ใจแห้งผากจากความดีสักอย่างเดียวจมได้ไม่สงสัยนะ มันสดร้อนๆทั้งบาปทั้งบุญนะท่านทั้งหลายอย่าให้กิเลสหลอกนะ ว่าบุญไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มี สิ่งเหล่านี้มีแต่กิเลสหลอกให้จมนะ ว่าบาปไม่มีมันก็ไม่กลัวบาปนั่นเห็นไหมล่ะจะสร้างสร้างบาปนรกไม่มีไม่กลัวนรกจะทำอะไรก็ทำไปนี่สวรรค์สวรรค์ไม่มีไม่อยากไปสวรรค์ไม่อยากไปสวรรค์มันก็อยากไปนรกอย่างเดียวนั่นมีเรื่องเรื่องที่จะเอาให้จมให้จมนะท่านรู้ไหมว่านี่แหละคำสอนของกิเลส ท่านจึงไม่ตั้งว่าศาสนาเป็นคำสอนเพราะสอนคนให้จมลากคนให้จมไม่เรียกคำสอนลากคนขึ้นจาก ความร่มจมและความทุกข์ทั้งหลายถ้าเรียกว่าคำสอนธรรมของพระพุทธเจ้า ทุกคู่แม่นยำเหมือนกันหมด ไม่มีผิดกัน นี่แหละแล้วพวกเราได้ครองมาแล้วเวลานี้พุทธศาสนาอยู่ที่บ้านที่เรือนตามตำรับตำราอยู่ที่หัวใจเราทุกคน ให้ประคองให้ดีนะใจดวงนี้แหละตัวจะพาไป จะพาจมกับใจดวงนี้ให้จำให้ดีนะคำสอนพระเจ้าสดๆร้อนๆนะบาปสดๆร้อนๆบุญสดๆร้อนๆกิเลสสดๆร้อนๆธรรมะสดๆร้อนๆเสมอกันหมดขอให้เอื้อมทางไหนที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนให้เอื้อมให้มากนะอืมถ้าอันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ให้ปัดออกปัดออกนะจึงเรียกว่าคนรับผิดชอบตัวเอง เรารับผิดชอบเราเวลานี้เป็นยังไงวันหนึ่งไม่ได้กินอยู่ได้เลยมันจะตายนี่ก็รับผิดชอบตัวเองต้องกินต้องนอน ต้องขับต้องถ่ายมีแต่ความรับผิดชอบในธาตุในขันธ์แล้วจิตใจนี่มีอะไรเป็นเครื่องรับผิดชอบล่ะฮะถ้าไม่มีธรรมแล้วใจจมนะ อะไรจะเหลือเฟือขนาดไหนล้นฟ้าล้นแผ่นดินใจแห้งผากจากความดีสักอย่างเดียวจมได้ไม่สงสัยนะถ้าใจมีความเต็มตื้นด้วยอาจด้วยธรรมแล้วอะไรจะขาดถึงเหินก็ตามจะเกิดมาจากพ่อจากแม่เรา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 ไม่ได้ขนสิ่งนี้มาเป็นบริษัทบริวารเป็นเครื่องประดับเรานะ เกิดมาร่ำจ้อนแต่งตัววันเกิดมาด้วยกันทั้งหญิงทั้งชายแต่เราก็มาอยู่ตามตามโลกตามสงสารที่เขามียังไงก็มีไปตามกันเฉยๆนะเวลาความจริงแล้วมาร่อนจ้อนไปร่อนจ้อนอ้าวนั่นเห็นไหมล่ะ ถ้ามันมีความดีแล้วยังไงก็ต้องไปแบกหมดเนื้อหมดตัวไปมาก็มาสร้างความหมดเนื้อหมดตัวตัวเองเต็มที่แล้วก็จมไปเลยหมดตัวนั่น ผู้ที่มาพยายามขนขวาย ท่านว่าตโมโชติปรายโนเบื้องต้นจนกรอบจนมุมพยายามขนขวายไปก็ค่อยมีความเจริญรุ่งเรืองก็ต่อไปก็ โชติโชติปรายโนไปเลยทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางสว่างงามไปด้วยกัน นั่นพากันตั้งใจปฏิบัตินะ